ประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีจำนวนประชากรผู้สูงอายุมากกว่า20%ของประชากรทั้งหมด โดยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง คาดการณ์ว่าในปีพ.ศ. 2574 จะมีประชากรผู้สูงอายุมากถึง28%ของประชากรทั้งหมด จนกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด ซึ่งจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ส่งผลกระทบในหลายด้าน ประเทศไทยจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับและแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น
การที่เราเป็นสังคมผู้สูงอายุขั้นสุดยอดนั้น มันจะก่อสร้างภาระให้กับคนวัยทำงานอย่างมหาศาลนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนในการแบกรับผู้สูงอายุนะครับจะกลายเป็นคนทำงานเพียงแค่ 2 คนต่อผู้สูงอายุ 1 คนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการดูแลให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพทั้งกายและใจที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระและในทางเดียวกันนั้น ก็ยังจะสามารถเพิ่ม productivity สร้างศักยภาพให้ผู้สูงอายุนั้น เป็นกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับรากหญ้าขึ้นมานะครับ แต่ที่สำคัญนะครับโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุนี้เนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหาโครงสร้างประชากร
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ ได้ผลักดันนโยบาย โครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและกลไกการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งได้เริ่มดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา
กระทรวงพม.เนี่ยริเริ่มเรื่องของการอบรมผู้บริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ เพื่อให้คนกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งเป็นคนที่มาจากชุมชนของตัวเองเนี่ยได้มาเติมความรู้เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ เป้าหมายเนี่ยก็ตั้งไว้ว่าเป็นลูกหลานที่อยู่ในชุมชนน่ะลุกขึ้นมาตระหนักเรื่องของปัญหาผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนตัวเอง แล้วก็เข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุในชุมชนตัวเอง ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเป็นทั้งจิตอาสาแล้วก็จะมีรายได้ ก็จะทำให้คนที่อยู่ในชุมชนกลับบ้านเพื่อที่จะมาดูแลสมาชิกในชุมชนตัวเองแบบ
โครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน ดำเนินงานเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิตให้กับผู้สูงอายุ และสร้างกลไกการดูแลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ และจัดสวัสดิการสังคมในระดับพื้นที่แบบครบวงจร รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบคลุมใน 5 มิติ ได้แก่ มิติทางด้านสังคม ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสภาพแวดล้อม และด้านเทคโนโลยี โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม และมีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุ ผ่านกลไกการสร้างความร่วมมือของเครือข่ายทางสังคมในระดับพื้นที่ รวมถึงการสร้างผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในชุมชน มีจิตสาธารณะ เสียสละ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และได้รับการอบรมพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือดูแลคุ้มครองสิทธิ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่ครอบคลุมทุกมิติ ผ่านหลักสูตรผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุจำนวน 240 ชั่วโมง
ก็ได้มาดูแล ตาเถิงนะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะ เป็นมาหลายปีละก่อนที่จะมา ผู้บริบาลจะเข้าหาเนี่ยคือแก คล้ายๆกับว่า บ่ได้จะกล้ามเนื้อแกจะติดยืดเนาะ ก็มาสอนเรื่องทำ กายภาพบำบัดก่อนหน้ากับหลังมีผลตอบผลออกมาคือดีขึ้นเนาะก่อนหน้าน่ะกล้ามเนื้อแกจะติดยืด แล้วเรามาแนะนำ ทางด้านสุขภาพบริหารร่างกายเนี่ยคือ แกจะรู้สึกว่าทำคล่องขึ้นอย่างทางด้านสังคมก็มาแนะนำให้ ญาติเรื่องสิทธิ์ต่างๆที่ผู้สูงอายุพึงได้รับอะเนาะด้านสภาพแวดล้อมก็พยายามบอกให้ญาติเนี่ย ปรับสภาพบนเตียงกาที่อยู่อาศัยกาให้แกสะอาดเนาะให้เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัย อย่างด้านเศรษฐกิจคือรายได้อะก็เกิดจากลูกกับลูกชายเนาะลูกรายได้ก็แกก็25เนาะก็เลยส่งเสริมทุนประกอบอาชีพให้ผู้เลี้ยงดู ผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็ด้านเทคโนโลยีเฮาอ่ะจะได้สื่อสารกับญาติอ่ะก็เลยสอนใช้แอปใช้ไลน์ต่างๆในโทรศัพท์เนาะว่าเวลาเบอร์โทรอะไรอย่างเข้ามาที่เฮาบ่ได้เมมอะไรอย่างไว้อ่ะเบอร์นี้บ่สมควรจะดีฮับเนอร์ตาอาการดีขึ้นไอ้เฮาเป็นคนเข้ามาดูแลเฮาก็ ดีใจเนาะว่าโอ้ หันหน้าแกยิ้มแย้มอิ่มเอิบเฮาดีใจค่ะแกดีใจเวลาที่เฮามาแกดีใจญาติผู้ดูแลแกก็ดีใจเฮาก็สุขใจนะเจ้า
อ๋อพอดีบ้านก็อยู่ใกล้ใกล้กันคนในชุมชนนะคะก็รู้จักกันมาก่อนเนี่ยเจ้าบางคนบ่เข้าบ่ถึงสิทธิ์เนาะสิทธิ์คนพิการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบไปโรงยาบ่ได้เนาะก็ ประสานอสมเจ้าให้ มาประเมินยายที่บ้านโดยที่คุณยายบ่ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะรู้สึกดีใจเนาะที่ได้มาดูแลผู้สูงอายุในชุมชนทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ ผู้สูงอายุก็ ดีใจค่ะที่เขาเข้ามาอย่าเจ้า
ซึ่งผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุได้นำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานดูแลผู้สูงอายุในชุมชนที่ครอบคลุมใน 5 มิติ ทั้งการป้องกัน แก้ไข ฟื้นฟู และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่สอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของผู้สูงอายุได้อย่างมีคุณภาพ
พอดีก็นักบริบาลเปิ้นมาบ้านเนาะเปิ้นมากายภาพมาหยังก็ดีขึ้นเนาะดีขึ้นมาจะนักอ่ะ อ๋อช่วยแนะนำเจ้า สิทธิ์ของผู้พิการผู้ติดเตียงกาหยังกาเนี่ย ขอบคุณเจ้าที่ว่ามาดูแลมาถ้าว่าอันก็บ่ค่อยรู้กับ เกี่ยวกับอันข้อมูลอะหยังที่เปิ้นช่วยเหลือเนาะดีอกดีใจอะเนาะเจ้า
ดีขึ้นมา จิตใจก็แจ่มจื้นขึ้นมา มาช่วยแบกกายภาพเนี่ยเจ้า ก็เพิ่นมาสอนเรื่องออกกำลังสอนเรื่องหยังเมื่อค่ำเมื่อคืน สวดแข้งสวดขาอย่างกะแขนขาบ่ให้อยู่บ่ได้ คือออกกำลังไปเอกอะ รู้สึกมาดีขึ้นมา เจ้าดีแต้ๆเจ้า <laughs>
ก็อยากจะฝากให้ คนที่จะมาอบรมนะคะก็มันเป็นสิ่งที่ดีอะเจ้าแล้วก็เราได้ช่วยเหลือสังคมเนาะเป็นการช่วยเหลือสังคมแล้วก็ผู้สูงอายุก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยเจ้า ก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาทำอะค่ะมันเป็นการที่แบบว่าเป็นเหมือนกับจิตอาสาเนาะผู้สูงอายุก็ มีรอยยิ้มที่มีความสุขอะเจ้า
น้องๆที่จะได้เข้ามาจะเข้าไปอบรมรุ่นที่2บ่ต้องเครียดนะเจ้าทำแล้วเจ้าอบรมแล้วมีเพื่อนมีฝูงทำให้เราได้วิชาความรู้แล้วก็มีความสุขค่ะ เจิญเข้ามาอบรมแล้วก็ร่วมมาเป็นผู้บริบาลด้วยกันนะเจ้า
ซึ่งในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าสถานการณ์ปัญหาวิกฤตประชากรจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่ถ้าได้มีการวางแผนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและกลไกการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน เกิดการจัดสวัสดิการสังคมในระดับพื้นที่แบบครบวงจรในทุกมิติเชื่อว่าจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป